เนี่ยควรจะโปรโมทแบบนี้ครับ เที่ยวแบบง่ายๆสองข้อ ข้อแรกก็คือให้ตัวเขาเนี่ยแนะนำตรง สิบ ที พี หรือ หกพัน คะแนนในกี่เดือนครับ
สี่
สี่เดือน ถูกต้องครับ ก็ในสี่เดือน ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก ถูกไม่ถูก ถ้าทำช่วงนี้ถือว่าดีสุด ถูกไม่ถูก โอเค ช่วย ช่วย เน้นช่วย ให้คนสองคนได้เที่ยวปักกิ่งจบ เพราะถ้าคนสองคนใน A หรือ B เที่ยวปักกิ่ง แสดงว่าเขาจะมีกี่ ที พี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที พี อยู่แล้ว คะแนนเป็นคะแนนซ้ำซ้อน เท่ากับเราก็ได้ไปเที่ยวปักกิ่งอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยท่านต้องช่วยให้คนสองคนไปปักกิ่ง และท่านก็มี สิบ ที พี รับรองได้ไปปักกิ่งแน่นอน ใครโตข้างเดียว อ่ะ ถ้าโตข้างเดียวเนี่ยนะครับ ท่านช่วยสมาชิกฝั่งอ่อนหนึ่งคนไปปักกิ่งคุณได้เที่ยวฟรี ผมเข้าใจถูกไหม ผมเข้าใจถูกไหม ใครโตข้างเดียวเนี่ย คุณเก็บของส่วนตัวคุณนะ หกพัน คะแนน แล้วก็ทำฝั่งอ่อนหาคนฝั่งอ่อน ไม่ต้องเป็นลูกตรงก็ได้ ใครก็ได้ที่อยากไปเที่ยวไปถามเขาสิ ใครก็ได้อยากไปเที่ยวเนี่ย แล้วไปช่วยกันให้เขาไปเที่ยว เพราะเขาต้องมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ที พี คุณก็ผ่านธรรมชาติอยู่แล้ว ถูกไม่ถูก งั้นสองข้อไปอธิบายง่ายๆกับลูกทีมเนี่ยไม่ต้องอธิบายเยอะเลย อธิบายง่ายๆเลยนะครับ นี่พออัพเริ่มมึนปั๊บลูกทีมมึนไหม มึนก็ไปกันหมดเลยถูกไหมครับ จริงอ่ะมันง่าย <laughs> จริงๆอ่ะมันง่ายนะครับ และพูดสองข้อเนี่ยไม่ยากเลย ผมมั่นใจว่าสองข้อง่ายๆเลย หนึ่ง คุณทำตัวคุณเองให้ผ่านก่อน สองนะครับ ช่วยสมาชิกสองท่านพิชิตโปรปักกิ่งก็ผ่านแล้วนะครับ โอเค คราวนี้นี่คือไปกี่คนครับ สามคน นี่ในทีมเนี่ยถ้าไปสามคนกลับมาเล่าเรื่องให้ลูกทีมฟังเนี่ยนะครับ บางทีผมเคยเห็นนะ กลับมาเนี่ยลูกทีมก็จะกิ๊กกราดแต่ว่าไม่ได้อิน ไม่ได้อิน ถ้าไปเหยียบกำแพงเมืองจีนด้วยกันเนี่ยมันจะอินมากกว่า ก็ต้องหาทางไปยกแก๊งถูกไหมครับ แล้วทำยังไงถึงจะไปยกแก๊งได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย ผมก็เลยผ่าโปรมาให้ ดีไหมครับ ไปกันยกยกแก๊งเลยดีไหม
ดี
อ่ะ งั้นตั้งใจฟังไปยกแก๊งยังไง นี่ไปยกทีมไปยกทีม